สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็มาเจอกับยายตุ๋ยอีกแล้วจ้า มื้อนี้บ่มีแนวมาเว้าดอกพี่น้องจ้ามื้อนี้ยายตุ๋ยสิมาขอพรจ้าสิมาขอพรจากพี่น้องป้องปายทุกทุกผู้ทุกคนอยู่ทั่วโลกนะจ้า มื้อเช้านี้ ยายตุ๋ยยังบ่ทันได้ลงมาเลยยายตุ๋ยก็ยังนอนอยู่ได้ยินเสียงพ่อใหญ่เอิ้น อันสุวิทาสุวิทาว่าซั่นว่าอันยายตุ๋ยก็ว่ามันเป็นหยังก็เลยฟ้าวแล่นลงมา อันเพิ่นว่าเดี๋ยวฉันนั่นอยากสิร้องเพลงวันเกิดให้เธอว่าซั่นว่า โอ้ยก็เลยว่าเออโอเคบ่เป็นหยังก็ซั่นก็เลยว่าเอ้าอวยพรก็อวยพรก็เลยว่า ยายตุ๋ยก็เลยเฮ็ดเป็นคลิปสั้นๆตอนที่เลาร้องเพลงHappybirthday ยายตุ๋ยจ้ะพี่น้องจ้าเดี๋ยวยายตุ๋ยสิเอามาให้เบิ่งตอนถ่ายคลิปเนาะจ้าคือที่ยายตุ๋ยเว้าน่ะจ้าเพราะว่ามื้อนี้เป็นวันเกิดยายตุ๋ยยายตุ๋ยก็บ่เว้าอิหยังดอกมื้อนี้ก็แค่อยากให้พี่น้องอยากเขียนคำอวยพรงามๆสวยๆแต่เก็บเอาไว้เป็นความทรงจำนะจ้าพี่น้องจ้าแล้วยายตุ๋ยก็สิไปเฮ็ดกับข้าวให้พ่อใหญ่มื้อนี้พ่อใหญ่เลาบอกว่าเลาอยากกิน แครอทเค้กว่าซั่นพี่น้องจ้าเลาบอกว่าเธอเฮ็ดแครอทเค้กแซ่บว่าซั่น <laughs> ยายตุ๋ยก็เลยเตรียมแต่มื้อคืนน่ะแต่บ่ทันได้เฮ็ดเด้จ้าพี่น้องเตรียมไว้ซื่อๆเตรียม ของเครื่องปรุงอิหยังไว้เรียบร้อยแล้ว ยายตุ๋ยก็สิเฮ็ดอั่น ขนมจีนน้ำยาป่าน้ำยาปลาทูจ้ามื้อวานนี้ไปซื้อปลาทูอยู่ร้านแขกมา บัดนี้ก็เฮ็ดกับข้าวของพ่อใหญ่ก็สิเป็นเลาบอกว่าเลาอยากกินในเป็น roast chicken ว่าซั่นว่าแล้วก็สิมีผักต้มอิหยังให้เลาจั่งซี้ล่ะจ้าแล้วก็ของหวานของหวานก็คือของหวานของเลาก็สิเป็นเค้กแครอทเค้กล่ะจ้ะ ยายตุ๋ยก็สิถือโอกาสนี้ อวยพรแล้วก็ขอบคุณพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนที่มาร่วมอวยพรวันเกิดให้ยายตุ๋ยก็ขอให้ คุณพระศรีรัตนตรัยจงคุ้มครองรักษาปกป้องพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนที่อยู่ในโลกนี้เนาะจ้าเนาะให้มีแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นบ่เจ็บบ่จนอายุมั่นขวัญยืนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะจ้าเด้อก็มาเจอกันคลิปต่อไปเดี๋ยวยายตุ๋ยสิเอาคลิปสั้นๆที่ยายตุ๋ยอัดตอนที่พ่อใหญ่ร้องเพลงให้เอามาให้เบิ่งนะจ้าเนาะแล้วมาเจอกันคลิปต่อไปเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายตุ๋ยนำเด้อสวัสดีจ้า Okay, Pa. Today is my birthday. So, do you want to say something for me?
Happybirthday to you. Happybirthday to you. Happybirthday from me to you.
Oh.
Happybirthday from me.
Oh.
Yeah. Finish? Oh, thank you so much, Papa. Thank you so much. I love you. I love you. Okay?
Happy birthday. Yeah.
Thank you. Thank you so much. Okay?